9. อัมพปาลิวนสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมในอัมพปาลีวัน 907 สมัยหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะและท่านพระสารีบุตรอยู่ณอัมพปาลีวัน เขตกรุงสาวัตถี ครั้นในเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรออกจากที่สงัด นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะ อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก สีหน้าบริสุทธิ์ผุดพอง ขณะนี้โดยมากท่านอยู่ด้วยวิหารธรรม คือธรรมเป็นเครื่องอยู่อะไร ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ผู้มีอายุ ขณะนี้ผมมีจิตตั้งมั่นดีอยู่ในสติปัฏฐานสี่ประการ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือในพระธรรมวินัยนี้ ผม 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ ขณะนี้โดยมากผมมีจิตตั้งมั่นดีอยู่ในสติปัฏฐานสี่ประการ ภิกษุใดเป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้นโดยมากชื่อว่า มีจิตตั้งมั่นดีอยู่ในสติปัฏฐานสี่ประการนี้ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า เป็นลาภของพวกเราแล้วหนอ พวกเราได้ดีแล้วที่ได้ฟังเฉพาะหน้าท่านพระอนุรุทธะ ผู้กล่าวอสภิวาจาอยู่ อัมพปาลิวนสูตรที่9จบ